คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้ถูกพูดถึงกันมากขึ้นนะครับแล้วก็กลายเป็นปัญหาอย่างหนึ่งในสังคมไทยที่ภาครัฐกำลังเร่งดำเนินการกำลังจะมีมาตรการกำลังจะมีนโยบายออกมาให้ชัดเจนที่สุดปัญหาที่ว่านี้ก็คือปัญหาเด็กเกิดน้อยครับ คือเราย้อนไปดูสถิติตัวเลขเนี่ยพบว่าปัญหาดังกล่าวมีความชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เด็กเกิดใหม่ลดต่ำลงมากครับแล้วสิ่งที่กระทบ ในภาพรวมก็คือเรื่องของแรงงานเรื่องของสังคมเรื่องของเศรษฐกิจนั่นก็หมายความว่าตอนนี้ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาภาครัฐก็เตรียมที่จะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับซึ่งล่าสุดเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับท่านอธิบดีกรมอนามัยครับท่านบอกว่าภาครัฐจะต้องมีมาตรการที่ชัดเจนก็มีข้อแนะนำสี่มาตรการที่จะสามารถทำควบคู่กันไปได้เพื่อที่จะผลักดันนโยบายด้านนี้ให้สำเร็จครับ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยครับ ท่านกล่าวว่านโยบายที่รัฐจะต้องสนับสนุนให้คนไทยมีลูกมากขึ้นนั้นจะต้องมีการบูรณาการร่วมกันครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาสังคมโดยใช้หลักการว่าเด็กที่เกิดใหม่เป็นลูกของประเทศไทย ซึ่งรัฐจะต้องดำเนินการในสี่มาตรการครับมาตรการแรก คือการเสริมสร้างทัศนคติและค่านิยมให้กับคนรุ่นใหม่ในการมีบุตรในวัยอันควรนะครับ มาตรการที่สองครับคือการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวที่มีเด็กอายุตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าปี มาตรการที่สามรัฐต้องส่งเสริมการจัดตั้งสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยอายุต่ำกว่าสองปีเพื่อให้พ่อแม่สามารถไปทำงานแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ มาตรการที่สี่ครับนั่นก็คือการช่วยเหลือผู้ที่มีบุตรยากให้สามารถได้เข้าถึงการรักษาในอายุที่น้อยลงเพื่อเพิ่มโอกาสในการมีลูกครับ
เริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าเราทำตอนนี้เราต้องหวังผลนะครับใน ยี่สิบ ปีข้างหน้า แต่ถ้าเกิดเราเรา ไม่ดำเนินการตั้งแต่ตอนนี้ในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า มันก็จะเริ่มส่งผลให้เห็นปัญหา ตอนนี้เราก็เห็นปัญหาแล้วครับ ก็คือปี สองห้าหกสี่ เนี่ยเด็กเกิดน้อยกว่า หกแสน คนเนี่ยต่อปี นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไร มีมีคนพยากรณ์นะครับ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยประชากรอาจจะลดลง เกือบครึ่งหนึ่งนะครับ
ปัญหานี้อาจจะส่งผลต่อปัญหาสังคมที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนักแต่ที่อย่างอย่างที่คุณหมอท่านบอกนะครับว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะเห็นชัดเจนกว่านี้แน่นอนนะครับ ทีนี้นายแพทย์สุวรรณชัยท่านยังกล่าวอีกนะครับท่านบอกว่าประเทศไทยประเทศมีประชากรลดลงเนี่ยส่งผลให้เกิดปัญหาหลายด้านครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นจำนวนผู้เสียภาษีน้อยลงงบประมาณในการดูแลประชาชนนั้นไม่เพียงพอการขาดแคลนแรงงานฝีมือและก็เกิดสังคมไร้ลูกหลานนะครับความอบอุ่นในครอบครัวนั้นก็ขาดหายไปเทคโนโลยีไม่สามารถเข้ามาทดแทนสิ่งเหล่านี้ได้ คุณหมอยกตัวอย่างบอกว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วและในอาเซียนประสบปัญหาลักษณะเดียวกันนี้เหมือนกันแทบจะทุกประเทศนะครับโดยที่ผ่านมาหลายประเทศก็กระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจทั้งมาตรการทางเศรษฐกิจทั้งเรื่องของการดูแลทางสังคมเพื่อกระตุ้นให้ครอบครัวนั้นหันกลับมามีลูกกันมากขึ้นครับหรือว่ามีการนำเข้าผู้คนจากประเทศอื่นๆเพื่อเป็นการเพิ่มโครงสร้างประชากรอย่างเช่นที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ซึ่งแต่ละประเทศนั้นก็จะมีนโยบายที่แตกต่างกันไปพร้อมกับการเพิ่มคุณภาพให้กับเด็กที่เกิดมาในครอบครัวที่พร้อมครับแล้วก็ดูแลกันตั้งแต่ตั้งครรภ์แต่ก็ยังมีอีกหลายประเทศที่ประสบกับปัญหาการตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมจากแม่ที่เป็นวัยรุ่นหรือว่าแม่ที่ไม่ต้องการเด็กนะครับ ขณะเดียวกันอย่างเช่นที่ประเทศญี่ปุ่นครับไม่ได้ประสบความสำเร็จทั้งทั้งที่พยายามใช้หลายมาตรการหลายนโยบายในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องทำให้ตอนนี้ครับกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างชัดเจนเด็กเกิดใหม่นั้นน้อยลงเพราะว่าคนวัยทำงานไม่ต้องการหรือว่าคนวัยทำงานนั้นมีความต้องการชะลอการมีลูกออกไปนะครับ